ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เพนียดยายบลเอาเพนียดสามโตมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็มีแบบพิเศษมาให้เบิ่งพร้อมเนาะค่ะเนาะ พิเศษหยังว่าเตียนคือว่างวดนี้ได้ สร้างมีไม้ มีอกไม้ยูงกับไม้สักเนาะค่ะเนาะสองตัว ซ่านตรง ซ่านตรงข้างเดียว นี่เนาะค่ะสวยงามเนาะค่ะเนาะ สำหรับบรรลูกค้าที่มักกัน ไม้งามๆแบบนี้เนาะค่ะ เป็นซ่านตรงข้างเดียวอันนี้เป็นไม้ยูงเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เป็นไม้สักเนาะค่ะแต่ว่าเป็นทรงดอกบัว แล้วก็ มีเถนกวาดลานข้างเดียว สีดำทรงดอกบัวเนาะค่ะ อันนี้เป็นของลูกค้าทาง ชัยภูมิค่ะ แต่ว่าเพิ่นกำลังจะมาเอาเนาะค่ะเนาะเพิ่นทันได้มาฮอด เพิ่นโทรมาแล้วเนาะค่ะว่าจะมาเอา กำลังเดินทางมาอยู่เนาะค่ะยายบลก็รอเพิ่นอยู่ แต่ก็ให้ช่างช่างบ่อยู่เนาะค่ะมื้อนี้ช่างไปนา ยายบลเลยรออยู่ผู้เดียวเนาะค่ะ เนี่ยเป็นเถน เถนถอดค้อนได้เนาะค่ะตัวนี้ เถนข้างเดียวถอดค้อนได้ ความยาวประมาณเก้าสิบค่ะตัวนี้ ทรงดอกบัวเนาะค่ะ แล้วก็มี สองตัวนี้เนาะค่ะ ตัวนี้เป็น อกไม้ยูงเนาะค่ะเนาะ สวยงามค่ะ สองตัวนี้บ่ทันได้มีเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นไม้พิเศษสร้างเพิ่นเฮ็ดขึ้นมานะคะ อกไม้สักกับไม้ยูงสองตัวนี้บ่ทันมีเจ้าของค่ะผู้ใดอยากได้ก็ โทรกิ่งกลางมาสอบถามราคาได้เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เป็น ทรงเอ็นหลังเนาะค่ะ แต่ตัวนี้เป็นทรงดอกบัว ไม้สักค่ะไม้สักตัวนี้ สวยงามเนาะค่ะเนาะ เอาแบบ นั่นเลยเนาะแบบธรรมชาติไปเลยเนาะค่ะเนาะบ่ได้ทาสีทาหยังให้ นะคะ เอามาโชว์ให้พี่น้องก่อนสิส่ง ก่อนลูกค้าเพิ่นสิมาเอาเนาะค่ะ ลูกค้าเพิ่นโทรมาแล้วแล้วเช้าๆแล้วว่าจะมาเอาเนาะค่ะ ยายบลก็เลยอยากเอามาโชว์พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ก่อนเพิ่นจะมาเอา เห็นกวาดลานข้างเดียว ความยาวเก้าสิบเซนเนาะค่ะเนาะทรงดอกบัวสีดำเนาะค่ะ ตัวนี้เป็น อกไม้สักเนาะค่ะเนาะ ทรงดอกบัวเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาถามได้ค่ะ สอบถามราคาได้สองตัวนี้เนาะค่ะเนาะ สร้างเพิ่น ได้ไม้ยุ่งกับไม้สักมาเพิ่นก็เลยเฮ็ดขึ้นมานะคะท่านได้มีเจ้าของค่ะสองตัวนี้ ก็ผู้ใดสนใจก็เข้า มาสอบถามราคาได้ค่ะ กิ้งกลางมาถามได้เนาะค่ะเนาะ นะคะ ไอ้บนก็เห็นมันงามเนาะค่ะเนาะเลยเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งเพื่อลูกค้าคนใดที่สนใจ อกงามๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไม้สักกับไม้ยุ่งเนาะค่ะเนาะสองตัว ไอ้บนก็นั่งรอเจ้าของเพิ่นอยู่เนาะค่ะโทรมาวังหันว่าฮอดสารคามแล้วเนาะค่ะเนาะ จากน้อยก็คงจะมาถึงแล้วยายบนก็นั่งรออยู่นี่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลูกค้าคนใดเห็นแล้วก็อยากได้ไวๆก็โทรกิ้งกลางมาเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อน เดี๋ยวสร้างเพิ่นได้ เพิ่นเห็นงามๆตัวใดเดี๋ยวยายบนมาถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ